จะใส่ใส่หนูเนาะ ตำใส่ทีหลัง ซอยก็ใส่เนาะ
วันนี้ยายจะมาตำเตานะเจ้า หรือว่าลาบเทาเนาะ อันนี้ซอยข่าใส่นะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปตำในครก ยายทองนะเจ้านี่ ตำเตา เครื่องปรุงเฮาก็มีเกลือ ข่า อันนี้พริก
ใส่กะอัน
พริกแห้งจี่เจ้า อันนี้ใส่พริกแห้งก็ได้ พริกสดก็ได้นะเจ้า แล้วก็ตำเลยเนาะ
มาแกงนั่นให้
ใส่ บ่ฮู้
บ้าน หายใจล่าง
เดี๋ยวก่อน
โอ้
สวัสดี
บอกเป็นสีหลายเตี้ยแล้วนั่น เตี้ยมาสองนั่น บอกก็บ่เป็นหยังอะ กินได้กินว่า
อันนี้จะไคร้นะเจ้า ที่เราจะใส่ลาบเตาเนาะ อันนี้ยายนะคะ หรือว่าแม่อุ้ยเนาะ อันนี้เขาก็เอาตะไคร้มาลาบ
ปั้นเนาะ
บ่ปั้นจ้ะ อันนี้ล้างแล้วนะเจ้า
โอ้
ยุงขบ
ยุงขบก้น คือมือก่อน เอาฝามันนู่นนะอย่า
น้ำพริกใส่เลย ฮะ
ฝาหม้อแกงอ่ะ
อยู่บนปุ่น ไป
ฝาก็ปะโท
หัวกันให้ว่า นี่ใครจะใครคน
หามาทางละ ก็ค่ะ
ก็ละ
มันแมวไปหุ่น
อืม
ไปโหน้ำเอา
อืม
ก็เลยยัง ใส่น้ำฮ้อนมันจะ
ตอนนี้เราใส่น้ำมัน
โอ้นั่น
มันลวก
กูฝังเหรอมันที่เนี่ย น้ำหนักไม่กล้า
บ่นัก
ผมเนาะ น้ำหาหนักไปหัว
ลำดี
เก็บหูนี่ ใส่เกียร์น้อยเดียวแล้ว เดี๋ยวก่อน ลองจิ้มเขาก่อน เดี๋ยวแม่เนี่ยใส่ห้านักอะ นี่มันห้านักไป จ้อนมีกะนี่
ลำก่อแม่ ลำเหรอ ลาบเตาเจ้า
เอ้า